สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์รถ Engine นะครับหรือว่าศาสตร์รถเครื่องนะครับ วันนี้ก็เราอยู่กับเจ้า Cb650 นะฮะ ปี 2016 นะฮะโครงแดงนะฮะ คันนี้เนี่ยมาที่ชุดแต่งเนี่ยที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าดูซิ่ง ดูซิ่งนะมีอกล่างมาด้วยนะ อ่ะมาดูรอบๆคันสักนิดนึงนะว่ารถคันนี้มันมีอะไรมาบ้างนะครับ นี่ด้านบนเนี่ยก็ มีแฮนด์แต่ง ข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งแฮนด์เดิมนะ <laughs> อ่ะมีฝาปิด ปั๊ม นะฝาปิดปั๊ม ด้านหน้าสวยๆ คันนี้ไมล์น้อยนะยางยังเป็นยางเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับไมล์น้อย มีสติกเกอร์ ที่ล้อนะฮะ อ่ะซูมออกหน่อย มีสติกเกอร์ที่ล้อ ดูด้านข้างฮะ ดูด้านข้าง มีการแข้งเครื่องนะฮะการแข้งเครื่อง ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ล้มมานะผมขอบอกก่อนนะว่าตรงนี้ไม่ได้ลอยล้มนะตอนขนส่งเนี่ยรถขนส่งเนี่ยเขา เอาไปชนกับ มันสีกับตัวรถเขานะ มันก็เลยเป็นรอยอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ารอยล้มจะไม่ใช่แบบนี้นะจะเป็นรอยแบบถลายถลายอ่ะ ตรงนี้อ่ะมีตรงตำหนิตรงนี้นิดนึง นะแต่แน่นนะแน่นไม่มีขยับ นะอกล่างเป็นไฟเบอร์ ท่อเป็นคาร์บอน ด้านหลังก็มีสติกเกอร์ล้อนะฮะ มีสติกเกอร์ล้อ ยางยังโอเคอยู่ฮะว่ารถวิ่งไม่เยอะ รถวิ่งไม่เยอะ โซ่สเตอร์ไมล์เท่านี้ยังไงก็เหลือเต็มๆนะฮะเหลือเต็มๆของแต่งเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่า ทรงมันเอ้ยมันซิ่งเว้ยคันนี้ทรงมันซิ่ง เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับว่าทำไมทรงมันถึงซิ่งนะคันนี้นะนี่ฮะไม่มีริ้วรอยนะ อ่ะ โอเคฮะ มาดูกันว่าทำไมคันนี้ทรงมันถึงซิ่งอ่ะผมออกมาไกลๆดูหน่อยนี่ฮะเห็นไหม ทรงมันดูซิ่งอันดับแรกเลย คือเขามีอกล่างนะครับเขามีอกล่างกับด้านหน้าเนี่ย เขาโหลดลงมาน่าจะนิ้วครึ่งนะฮะมันเลยทำให้ด้านหน้าเนี่ยเตี้ยลงแล้วอกยิ่งมีอกเลยทำให้ด้านหน้ามันดูเทนะมันเลยดูซิ่งนะ ไมล์เท่าไหร่ครับคันนี้ ดูเลขไมล์ก่อนกุญแจ2ดอกนะ 8,300นะฮะไมล์ 8,300 คันนี้กว่าผมจะไปขอซื้อจากเจ้าของเดิมมาได้เนี่ย เป็นอาทิตย์นะ <laughs> เป็นอาทิตย์ นี่ด้านหน้ามีไฟ daylight ด้านข้างด้วยนะฮะ มีไฟ daylight ด้านข้างดูดิ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวได้ไหมไม่เป็นไฟเลี้ยวนะ มีแต่เป็นไฟ daylight เฉย ฟังเสียงทีนิดนึงฮะว่าท่อทรงนี้กับ CB 650เนี่ยจะเป็นยังไง ใช้ได้ครับใช้ได้เสียงใช้ได้ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 155,000 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ CB ปี 16 นะครับ 155,000 บาทขออนุญาตปิดกุญแจก่อน 155,000 บาท จัดไฟแนนซ์เนี่ยทักเข้ามากันจัดไฟแนนซ์ใครอยากจัดไฟแนนซ์ทักเข้ามาฮะหรือโทรมาที่ 0952355550 นะครับ 0952355550 add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลย หรือใครไม่สะดวก add ไลน์โทรมา หรือใครไม่สะดวกโทร ทัก Facebook ผมมาก็ได้ฮะ Facebook ชื่อฮาสาดรถเครื่องนะครับ ฮาสาดรถเครื่อง Facebook ชื่อฮาสาดรถเครื่องนะโอเคยังไงฝากด้วยนะครับ CB 650โครงแดงนะคันนี้ไม่ผิดหวังไมล์ 8,000 เนี่ย บอกเลยว่าราคา 155 เนี่ยโคตรคุ้ม อ่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ไว้พบกันใหม่นะสวัสดีครับ